ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพูดถึงการเก็บ ข้อมูลต่างๆเอาไว้ในไทม์ไลน์นะครับ ซึ่งข้อมูลที่เราได้มานะครับไม่ว่าจะเป็น ข้อความรูปภาพวิดีโอต่างๆนะครับ โปรโมชั่นสินค้าสรรพคุณสินค้านะครับส่วนประกอบต่างๆนะครับ เราได้มาแล้วเนาะเราก็สามารถเก็บไว้ได้หลายจุดเลยนะครับวันนี้จะพูดถึงการเก็บเนื้อหาไว้ที่ไทม์ไลน์นะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเรา ส่งข้อมูลให้เพื่อนนะครับเราก็จะส่งจากลิงก์ไทม์ไลน์ไปเลยนะโอเคนะครับวิธีการเก็บข้อมูลไว้ที่ไทม์ไลน์นะครับเราก็ ก่อนที่เราจะเก็บนะครับเราก็ต้องเตรียมรูปภาพหรือว่าวิดีโอ หรือถ้าเป็นข้อความเราก็ คัดลอกมาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ให้เรามาที่ไลน์เลยนะครับ โอเคมาที่ไลน์แล้วนะให้เรากดที่รูปบ้านนะครับที่ว่าหน้าหลักตรง มุมซ้ายมือด้านล่างนะครับ โอเคพอกดมาที่มุมซ้ายมือด้านล่างเสร็จแล้ว ก็ให้เรากดไปที่รูปโปรไฟล์ของเราอยู่ด้านบนขวามือนะ กดเข้าไปแล้วนะครับในหน้านี้ก็จะมี ฟังก์ชันอยู่นะครับที่เขียนว่า Post Line Room นะครับอยู่ซ้ายมือด้านล่างนะครับ แล้วก็ให้เราแตะไปที่คำว่า Post Line Room ไปเลยนะครับ ซึ่ง Line Room ที่ว่าเนี่ยเมื่อก่อนก็คือ Timeline เนาะกดเข้ามาแล้วนะครับ เมื่อเรามาตรงนี้นะครับให้ทุก ให้เราแตะตรงที่ใต้คำว่าทุกคนสามารถ ดูและแชร์โพสต์นี้ได้ครับ แตะเข้าไปเลยนะครับแล้วก็กดคำว่าวางครับกดวางเข้าไปโอเคเห็นไหมข้อความที่เราโพสต์มาแล้ว ทีนี้เราก็สามารถที่จะเพิ่มรูปภาพหรือว่าวิดีโอได้นะครับ ปุ่มด้านล่างนะครับอ่า ปุ่มซ้ายมือจะเป็นรูปภาพนะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แตะเข้าไปที่รูปภาพนะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการได้เลยจะเป็นวิดีโอหรือว่ารูปภาพก็ได้นะ แตะเข้าไปนะครับรูปภาพก็จะเด้งขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรากดโพสต์เลยนะครับเสร็จแล้ว กดโพสต์อยู่ด้านขวามือบนนะครับเขียนคำว่าโพสต์แตะเข้าไป ตอนนี้เขากำลังโพสต์แล้วอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าซึ่งพอมันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ละโพสต์นะครับมันก็จะมี เอ่อ ตรงนี้ครับ สามารถที่จะเป็นรูปตุ๊กตาเนี่ยแสดงความเห็นได้นะครับเป็นสติกเกอร์นะแสดงความเห็น แสดงความรู้สึกแสดงความเห็นแล้วก็ ปุ่มสามเหลี่ยมนี่คือปุ่มแชร์เราสามารถ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้เลยนะครับ ส่วน แต่ละโพสต์ก็จะมีจุดสามจุดอยู่ขวามือบนของแต่ละโพสต์นั้นๆนะครับ ลองแตะเข้าไปดูฮะจุดสามจุดนะครับ สามารถแก้ไขโพสต์ได้นะครับหรือว่าจะลบโพสต์ได้หรือว่า จะตั้งค่าความเป็นส่วนตัวก็ได้หมายถึงว่า เราสามารถตั้งค่าว่า เออเป็นสาธารณะหรือว่าจะส่วนตัวหรือว่าเฉพาะเพื่อนเท่านั้นนะครับ โอเคตอนนี้ค่าที่เขาตั้งไว้ก็คือเป็นค่าสาธารณะนะครับสมมุติว่า มีเพื่อนเราขอข้อมูลนะครับเราก็ เข้ามาที่ ไลน์ นะครับ เข้ามาที่ ไลน์ เสร็จนะครับก็แตะที่รูป โปรไฟล์ด้านขวามือบนนะครับคลิกเข้าไป แล้วก็แตะที่คำว่า โพสต์ ไลน์ วูมด้านล่างซ้ายมือนะโอเคนะครับคลิกเข้าไป ก็จะเจอโพสต์ต่างๆนะครับตรงนี้วิธีการ อันนี้คือวิธีการเข้าไปหาโพสต์แล้วแล้วก็ส่งต่อให้กับ เพื่อนๆที่ต้องการข้อมูลนะครับ เมื่อเข้ามาที่ไทม์ไลน์แล้วนะครับเราก็แตะที่ลิงก์ของโพสต์นั้นๆนะครับ ซึ่งจะอยู่ใต้โพสต์แต่ละโพสต์เลยนะครับก็คือตรงนี้นะฮะ เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ แตะเข้าไป พอแตะเข้ามาแล้วนะครับก็เลือกว่าจะส่งให้ใครได้เลยนะครับตามตามนี้เลยนะครับ หรือว่าเราจะเลือกคัดลอกลิงก์ก็ได้นะครับแล้วก็ไปวางนะครับ ปุ่มคัดลอกลิงก์จะอยู่ด้านล่างเยื้องๆไปทางซ้ายมือนะครับ สมมุติว่าวันนี้ผมจะส่งต่อให้เพื่อนเลยอ่ะผมจะส่งให้เพื่อน อ่ะให้พี่ท่านนี้นะครับพี่ อุไรพรนะครับผมก็กดที่ พี่อุไรพรเข้าไปได้เลย ผมก็กดแชร์ ปุ่มแชร์จะอยู่ด้านขวามือ ช่วงกลางๆของโทรศัพท์นะครับ แล้วก็กดตกลงครับ ข้อมูลก็จะส่งไปอย่างพี่อุไรพรแล้วนะเดี๋ยวผมขอ เข้าไปเช็คดูนะครับ กดไปที่ไลน์พี่อุไรพรเห็นไหมครับ นี่ฮะนี่คือ ข้อมูล ที่เราแชร์มาที่มาให้พี่อุไรพรนะครับ เขาก็สามารถที่จะคลิกเข้าไป แล้วก็เปิดอ่านได้ครับเห็นไหมฮะ นี่ฮะข้อมูลต่างๆก็พร้อมแล้วที่จะให้เขาได้ศึกษา นะครับโอเคนะครับสำหรับการเก็บข้อมูลไว้ที่ไทม์ไลน์ และก็ส่งข้อมูลให้เพื่อนก็ทำได้ตามนี้เลยนะครับโอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เพื่อนได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ